ต้องการพบข้าทำไม ไม่ทราบแต่ว่าฟาราเดย์บอกให้ท่านรีบกลับบ้านด่วน ฟาราเดย์ ถ้าเป็นในนิยายตอนนี้ควรเกิดเหตุการณ์อะไรนะ ใช่แล้วน่าจะถึงตอนจัดพิธีบรรลุนิติภาวะแล้ว แอสทริน ตระกูลของเจ้าคือฟาราเดย์เหรอ ใช่ ทำไมเหรอ ไม่มีอะไร ให้ข้าไปด้วยสิ ข้าอยากไปเป็นองครักษ์ให้เจ้า ดีเลย ถ้าเจ้ายินดีก็ไปด้วยกันสิ ท่านหญิงเชิญตามกระหม่อมมา กระหม่อมจะพาไปที่ห้องของท่าน คืนนี้เชิญพักผ่อนให้สบาย พรุ่งนี้ตอนทานอาหารค่ำท่านก็จะได้พบกับท่านดยุคพร้อมกับสมาชิกตระกูลอื่น ฉันจะได้เจอย่าแล้ว แล้วองครักษ์ข้าพักที่ไหนเหรอ กระหม่อมให้พวกเขาพักอยู่ห้องติดกับท่านแล้ว ท่านหญิง หากท่านหญิงผ่านพิธีบรรลุนิติภาวะของฟาราเดย์แล้ว ภาพครึ่งตัวของท่านก็จะถูกวางไว้ที่นั่น พ่อบ้านคนนี้ดูเหมือนจะไม่เกลียดแต่ก็ไม่ชอบฉัน ก็แค่มีหน้าที่แจ้งข้อมูลให้ฉันรู้ แอสทรินในนิยายเกลียดเขามากเพราะคิดว่าเขาเป็นคนไร้ความรู้สึก แต่ฉันคิดว่าเป็นแบบนี้ก็ดี เพราะถ้าภักดีเกินไปจะทำให้รู้สึกอึดอัด ภาพครึ่งตัวของท่านหญิงต้องวางไว้ที่นี่ใช่ไหม เพราะท่านได้สร้างผลงานแล้ว อึดอัดแบบนี้ไง หากในโลหิตของนางมีแต่คำอวยพร ก็อาจจะเป็นแบบนั้น พวกเจ้าเงียบๆหน่อย ยังไงท่านหญิงสร้างผลงานอะไร ท่านหญิงกว้านซื้อตลาดอสูรและปรับปรุงการปฏิบัติต่ออสูรและยังช่วยแก้ปัญหาให้ร้านเสื้อผ้าด้วย สัญญาของท่านนายกและบัญชีของร้านเสื้อผ้าน่าจะส่งมาที่นี่แล้ว ท่านไม่รู้หรอ เป็นแบบนี้นี่เอง ถ้างั้นกระหม่อมควรรายงานให้ท่านนายกทราบ ไม่ต้อง ไม่ใช่เรื่องสำคัญอะไร ไม่ต้องบอกท่านนายกหรอก ใช่แล้ว ยังมีอีกเรื่อง ที่คฤหาสน์ยังมีแมวตัวหนึ่ง และสาวใช้ชื่อแอนดรอย ช่วยรับพวกเขามาด้วยได้ไหม ทราบแล้วครับ พอทันเกริส พวกเราเข้าไปกันเถอะ พักผ่อนให้สบายนะครับ ลาก่อน นี่หรือห้องของลูกสาวคนเล็กของดยุคหรูมาก คนรวยนี่ดีจริงๆ เข้ามา แอสทริน ไม่เจอกันนานเลยนะ เอ๊ะ ฉันรู้จักเขาเป็นสายเลือดโดยตรงของดยุค เอลอสวาลาเด ไม่เจอกันนานเลย เฮลอส ฉันจำได้ว่าเขาเป็นลูกนอกสมรส ถึงแม้จะมีชาติกำเนิดต่ำต้อยแต่มีความสามารถมาก จนตอนนี้มีตำแหน่งที่ไม่เลวเลย ช่วงนี้เป็นยังไงบ้าง ก็ดี เจ้าล่ะ ว่าแต่ทำไมเขามาหาฉันทำไม ฉันจำได้ว่าในนิยายเขากับแอสทินไม่ค่อยถูกกันนี่ ชีวิตข้าน่าเบื่อมาก แอสทินช่วงนี้เจ้าดูเปลี่ยนไปเป็นคนละคนเลย <laughs> ข้าก็แค่อยากเปลี่ยนแปลงตัวเอง เจ้าไปได้ยินอะไรมาหรอ ข้าได้ยินมาว่าเจ้าเล่นงานซาลาโมชั่วหนักอาการเลย ใช้เงินข่มเขาเป็นวิธีที่ฉลาดมาก ไม่ขนาดนั้นหรอก ข้าก็แค่ซื้ออสูรตัวหนึ่ง คนอื่นอาจจะใช่ แต่เจ้าไม่ใช่คนแบบนั้นแอสติน ปล่อยนะ เจ้า บนตัวเจ้ามีกลิ่นอสูรกิ้งก่าแรงมากด้วย น่าจะอยู่ด้วยกันมาหลายวันแล้ว เจ้าพูดอะไร หลายวันมานี้ข้าอยู่กับแมวแค่สองตัว พระเจ้า เจ้ากลายเป็นคนทะเยอทะยานแล้วเหรอ เจ้าหมายถึงตัวเองมากกว่า ข้าไม่ใช่คนแบบนั้นสักหน่อย เฮลอสคิดจะชิงตำแหน่งดยุคมาตลอด เขาคงไม่ได้คิดว่าฉันต้องการชิงตำแหน่งผู้สืบทอดกับเขาหรอกนะ ถ้าไม่มีอะไรแล้วเจ้าไปเถอะ งั้นวันนี้พอแค่นี้แล้วกัน คนคนนี้ไม่มีความอดทนสักเลย ในนิยายเขาก็เลิกสนใจในตัวแคร์วองเรื่องเหมือนกัน หวังว่าเขาจะปล่อยฉันเร็วๆนะ ฉันแค่อยากได้เงินไม่ได้สนใจเรื่องชิงสินผู้สืบทอดสักนิด ใครอีกเนี่ย ข้าคือเกริตอัศวินผู้ภักดีต่อท่านหญิงแอสตริน โอ้ ปล่อยฉันไปเถอะ คาทาลิเซียและแอนดรอยมาถึงแล้ว รีบเข้ามา โบโบ ท่านหญิงกระหม่อมจะรอรับคำสั่งอยู่ข้างนอกนะครับ งั้นดิฉันออกไปก่อนนะคะ ทำไมถึงได้มีแมวที่น่ารักแบบนี้นะ แควองนี่จริงๆเลย ทอดทิ้งแมวน้อยที่น่ารักแบบนี้ได้ยังไง เหมือนขาดอะไรไป พ่อท่านหายไปไหนแล้ว จะว่าไปท่าทางที่คุ้นเคยของเขา เหมือนเคยมาที่นี่มาก่อน แต่ในโลกใบนี้อสูรเป็นได้แค่ทาสหรือสัตว์เลี้ยง ไม่มีทางที่จะเดินเข้ามาได้เอง เจ้ารู้ไหมพ่อท่านเคยมาคฤหาสน์ดยุคหรือเปล่า เหมียว เฮ้อช่างเถอะ ถามเจ้าก็ไม่มีประโยชน์ เมื่อคาทาลิเซียกลายเป็นแมวก็ร้องแต่เหมียวเมียว แต่ทำไมพ่อท่านถึงพูดภาษาคนได้ เพราะเขาอายุมากกว่าฉันเหรอ หรือเพราะสาเหตุอื่น แสงไฟโชกช่วง ท่านหญิงแอสติน ฉันนั่งตรงนี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณ นางขอบคุณค่ะ นั่นคือมังกร ใช่ นั่นคือสิ่งมีชีวิตที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลก แต่ฉันว่าแมวยิ่งใหญ่กว่ามังกรนะ ท่านหญิงแอสทิน อสูร เข้าสังคมแควอง สัตว์เลี้ยงเข้าสู่คฤหาสน์ อย่าไปฟังพวกเขาพูดจาเหลวไหลเลย ข้าไม่สนใจอยู่แล้ว มือของเขาเย็นจัง เพราะแบบนี้ข้าจึงเกลียดมนุษย์ มีคนโง่เยอะเกินไป อย่าพูดแบบนี้สิ ยังมีคนที่ชอบเจ้าแบบข้าอีกเยอะเลยนะ งั้นเหรอ ท่านดยุคมาถึงแล้ว ลุกขึ้นพร้อมเพรียง ท่านดยุค ทุกท่านนั่งลงเถอะ ไม่ได้เจอท่านดยุคมานานมากแล้ว เกือบจำไม่ได้แล้วสิ จริงด้วย ที่ตระกูลฟาราเดย์ของเรายิ่งใหญ่มาถึงทุกวันนี้ ก็เพราะได้รับการคุ้มครองจากมังกร ข้าจึงขอมอบไวน์แก้วนี้แด่มังกร แด่มังกรที่ยิ่งใหญ่ ว้าว อร่อยมาก มีความสุขจัง ที่เรียกทุกคนมารวมตัวครั้งนี้ เพื่อหารือเรื่องพิธีบรรลุนิติภาวะของตระกูลเรา ปีนี้สมาชิกที่มีสายเลือดโดยตรงและยังไม่บรรลุนิติภาวะมีเพียงคนเดียว แอสทริน ฟาราเดย์ ฮะ ข้าได้รับรายงานเกี่ยวกับเจ้าแล้วบางส่วน ดูเหมือนเจ้าจะพร้อมสำหรับพิธีบรรลุนิติภาวะแล้ว ได้ยินว่าเจ้ารับซื้อตลาดอสูรของไวท์เขาเพอร์เพเทีย และปรับปรุงการปฏิบัติต่ออสูรให้เป็นทางที่ดี ใช่ค่ะ นี่เป็นครั้งแรกเลยที่ท่านดยุกยอมรับในความสามารถของแอสทริน คิดว่าพิธีนี้จะต้องตัดแอสทรินเสียอีก หรือจะมีการเปลี่ยนแปลง เจ้าอายุครบ 19 ปีแล้ว ในฐานะสายเลือดตระกูลดยุค เจ้าได้เติบโตแล้วก้าวหนึ่ง ตอนนี้ก็ถึงเวลาจัดพิธีบรรลุนิติภาวะแล้ว ในเวลา1 ปีเราจะประเมินการใช้ทรัพย์สินตระกูลของเจ้า เพื่อเป็นเกณฑ์ตัดสินว่าเจ้ามีคุณสมบัติจะเป็นสมาชิกตระกูลอย่างเป็นทางการหรือไม่ มิฉะนั้น เจ้าจะถูกไล่ออกจากตระกูลฟาราเดย์ เข้าใจแล้วค่ะ ฉันไม่ได้อยากเป็นสมาชิกทางการสักหน่อย ภาระหนักอึ้งไม่มีแม้แต่เวลาจะจ่ายเงิน ถึงไม่ได้เป็นสมาชิกตระกูลก็ยังสืบทอดทรัพย์สินก้อนโต ฉันแค่อยากได้เงินไม่ได้ต้องการยศถาบรรดาศักดิ์อะไรสักหน่อย แค่ทำตัวไม่ดีเพื่อไม่ให้ผ่านการประเมินก็ได้แล้ว ทำให้พวกเขาเห็นว่าอะไรคือการใช้จ่ายฟุ่มเฟือย นอกจากนี้ยังได้รับตราประทับตระกูลด้วย หวังว่ามังกรที่คุ้มครองตระกูลฟาราเดย์จะคุ้มครองเจ้าด้วยเช่นกัน ขอบคุณค่ะ มีสิ่งนี้แล้วก็เท่ากับมีบัตรเครดิตไม่จำกัดเงิน ยอดไปเลย เรื่องพิธีบรรลุนิติภาวะก็จบเพียงแค่นี้ หากมีเรื่องอะไรจะเสนอพูดมาได้เลย ถ้างั้นเกี่ยวกับการค้าต่างประเทศที่คุยกันครั้งก่อน เพราะว่าเป็นแบบนี้เองเหรอ เฮลอส เชิญนายเป็นดยุคคนต่อไปแล้วกัน ฉันขอแค่มีเงินใช้ก็พอแล้ว ถึงตอนนั้นฉันจะนั่งเรือสำราญสุดหรูไปทั่วโลก ทำไมคนต้องจริงจังกับชีวิตขนาดนี้ด้วย ไม่เข้าใจเลยจริงๆ แอสตริน ตราประทับตระกูลนั้น ถ้าเจ้าได้มาแล้ว ข้าขอดูหน่อยได้ไหม แป๊บเดียวก็ได้ ได้สิ จริงด้วยเจ้าว่าบนโลกนี้มีมังกรอยู่จริงไหม มังกรที่มีพลังปกป้องคนอื่นได้ มีแน่นอน พลังปกป้องของมันและพลังตราประทับทำให้คนที่ถูกปกป้องกลายเป็นคนที่แข็งแกร่งที่สุด แต่ข้าไม่สนหรอกนะว่าจะมีมังกรจริงหรือเปล่า เพราะไม่เกี่ยวอะไรกับฉัน งั้นเหรอ ใช่แล้วพอท่าน ตอนนี้ข้าเป็นเศรษฐีที่แท้จริงแล้ว ข้าจะซื้ออัญมณีให้เจ้าสัก100 ชิ้นดีไหม แบบนี้พอจะทำให้เจ้าชอบมนุษย์ได้หรือเปล่า ซื้ออัญมณีให้ข้า100 ชิ้น เพราะอยากให้ข้าชอบมนุษย์เหรอ เป็นผู้หญิงที่แปลกจริงๆ ข้าไม่มีทางชอบมนุษย์ งั้นเหรอ แต่แบบนี้ไม่ได้นะ เพราะยังมีคนดีๆอีกเยอะเลย ได้ยินว่าจิตใจมนุษย์เปราะบางมาก ข้าทำให้นางเสียใจหรือเปล่า เรื่องนั้นถึงแม้ข้าจะเกลียดมนุษย์แต่ว่าถ้าเป็นเจ้าก็ขอคิดดูก่อน หรือยังไม่พอ เพราะข้ายังมีเสน่ห์ไม่พอและให้อัญมณีเจ้าไม่มากพอใช่ไหม งั้นข้า ยกภูเขาอัญมณีให้เจ้าทั้งลูกเลยเป็นไง <laughs> ตกลงว่าโอเคไหม สำหรับมังกรแล้วชีวิตของพวกเขาก็เหมือนถูกสาปตลอดกาล เวลาผ่านไปอย่างน่าเบื่อหน่าย แต่ว่าตอนนี้ ผู้หญิงที่น่าสนใจคนนี้ นางมีมือที่ราวกับเวทมนต์และความมุ่งมั่นที่ไม่ยอมแพ้ ทำให้ทุกอย่างมีสีสันขึ้นมา วันรุ่งขึ้น ยินดีที่ได้เจอท่านหญิงแอสทริน สวัสดี ไม่เจอกันนานเลย ท่านหญิงแอสทริน ท่านรู้เรื่องพิธีมอบดาวประทับตระกูลหรือไม่ เมื่อคืนมีคนบอกข้าแล้ว